ลูกค้ามาแต่เช้าเลยนะ แหมร้านยังไม่ทันเปิดเลยเธอมาแล้ว คุยงานครับ ชุดคุณสุภาพสตรีนะ สวยงาม อันเก่ายังทำไม่เสร็จเลยเอาอันใหม่มาอีกแล้ว อันนี้แขนใหญ่ ตามไซส์นะ อันนี้จะเป็นผ้าไทย อันนี้ผ้าเยอะเกินทำไมผ้ามันถูกเหรอ ให้แขนมาบานขนาดนี้ดู
มันก็สาหร่ายออนไลน์
ชุดคุณนายนี่หัวจะปวดทุกทีเลย เมื่อวานก็นั่งช่างหนึ่งก็นั่งทับเทียบเรียบร้อย เพื่อ
ไม่งั้นเราจะ
สอยชุดของเธอที่เป็นลูกไม้
ยากใจ
นี่มารถนี้เลย เธออยากกินไก่ จัดไป เธอสวยมาก สวยมาก เธออยากกินไก่ จัดไป ได้เลยได้เลย เสร็จแล้วแจ้ง
คือมัน
ร้านเราเล็กๆ แต่ก็บริการลูกค้านะจ๊ะ
ถึงแม้ว่าจะ
เดี๋ยวค่อยแจ้งไปจ้ะ โอเค
เข้ากัน
เดี๋ยวช่างหนึ่งกวาดร้านก่อน
เป็น
เดี๋ยวจะจัดการให้พอดีถึงคิวงานเธอพอดีเลย
วิธีการที่ ชะงัดมาก
นี่เสื้อหนังที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอาแขนเข้า ให้ลูกค้า แขนเข้า หัวจะปวดเหมือนกัน เพราะว่าหูมันหนักมากๆเลยนี่กางเกงผู้กองก็เสร็จแล้วครับ สะดวกวันไหนก็แวะมารับได้ คิวงานที่ยังอยู่นะ นี่แหละชุดที่เมื่อวานนั่งช่างหนึ่งต้องนั่งทับเทียบสอย ก็คือมันจริงมันมีเป็น3ชั้นนะ แต่ว่าช่างหนึ่งก็ลูกค้าบอกว่าเอาออกชั้นหนึ่งมันยาวเกินไป แล้วก็ตรงนี้มันบางมาก ช่าง ก็คุยกับงานกับลูกค้าบอกว่าเอาตรงนี้ออกชั้นหนึ่งแต่ว่าเอาตรงนี้มาดามไว้ตรงนี้มันจะได้ไม่โป๊ะช่างหนึ่งก็จัดให้ คืองานแบบนี้มันทำอย่างอื่นไม่ได้อ่ะช่างหนึ่งต้องสอยอย่างเดียวอ่ะ อันนี้คือเอาชายกระโปรงเนาะมาสอย จริงๆมันจะเป็นแบบเนี่ยบางๆแล้วไม่ได้เห็นเนื้อเยอะเกินไปลูกค้าบอกกลัวโป๊เดี๋ยวไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ย ก็โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ สวยสะพรั่งครับ ร้านช่างหนึ่งจ้า เปิดบริการทุกวัน ลุยงาน